เอะอะก็เครียด ไปกันดอกกู
เห็นบ่เมียไก่บ่ได้นะมันผิดปกติอยู่น่ะ
โอ้ยอย่ามาเห็ดโอ้ยภาคนี่มันกูที่สุดเลยได้เดี๋ยว
พ่อมีเมียน้อยอ่ะต้องช่วยแม่ พ่อมีเมียน้อย ต้องช่วยแม่ พ่อมีเมียน้อย
ไปแล้ว ไปไปเลย
เมียหน่อยบอกเออ
ไปแล้ว
เออแม่งแม่งแม่งกองฟางเลยแม่ง
อืมไปเลยปะมันโผล่ทางนี้นี่ ไปแล้ว <laughs> ต้องจัดการโอ้ข้ามหางถึงออกมาเลยเว้ยโหดแต่ว่า เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าล้มอย่าล้ม
ต้องจัดการให้เด็ดขาดแบบเนี้ย
มึงมีเมียหน่อยมองออกมาดิออกมาเคลียร์กูดูกูใจหายออกมาเคลียร์ดูมีเมียหน่อยมามึงนอกใจอย่างวะ หุ่นกูออกจะอวบสวยหมวยเออมึงออกมานี่มึงเคลียร์กูกันผู้ใดบอกให้มึงมีเมียหน่อยมึงออกมานี่ มึงออกมานี่มึงจะไปไหนโอ๊ย ปาดมึงดึงกูสลมเลยกูเป็นหมูนะนี่ไอ้กูเป็นหมากูดักทางนี่ก็ดัก มึงจะไปไหนรอดฮะ
ช่องละกัน
มึงจะไปไหน
กูจะอยู่ให้ยัง ไปแล้ว ออกทางนี้ได้ปะดิโผล่ทางนี้โผล่ทางนี้โผล่ทางนี้
มึงมีเมียหน่อยมันวะอ้าจับกัน
ไปหอดบุญละ
เดี๋ยวกูดักทางนี้ก็ดอกมันต้องโผล่ทางนี้แท้ๆ
อาจารย์เอ๋บ่ทันกูดอก
ปั๊บกูจะไปทางนี้ อ่ะกูจะจับมึงได้แล้วกูจะจับมึงได้แล้ว
ไม่ทันกูหรอก เพราะกูเป็นหมาป่าที่เร็วที่สุด
มันจะมาข้ามหางกันทำไมเนี่ย
เนี่ยอีสาข้ามหางคนเดียวไปตั้งนี่กันดอก
มึงคิดว่ามึงกี่บอลกูจี กูขาดไปแล้ว บลอดมึงบลอด มึงมามอบตัว
สุศิลากันให้ยังนี่
มึงมามอบตัวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลยมึงยอมแพ้ไหม โอ๊ยหัวต่ำ
ออกไปไกลๆตีนยันเดี๋ยวจักบาทได้บัดนี้ ออกไปไกลๆเฮ็ดแห้งบวชเว้ยเกินไปแล้วสวยเจ้ามาหาพ่อเร็วเจ้ามานี่เร็วเจ้ามาเร็ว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 เจ้า ใจกูเนี่ยแบงเมียบ่ยอมวะโอ๊ยยังมาจะกัดหาอีอ้วน
ไปบอกมึงมีเมียหน่อย ผู้ใดบอกมึงมีเมียหน่อย ฮะ หืม
โอ้ย กูเบื่อเมีย
มึงมีเมียหน่อยยังหยัง มึงมีอย่างเมียหน่อยนะ
กูบ่เกี่ยวด้วยกูไปก่อน
อยู่นำกันมาตั้งหลายปีมึงนอกใจกูบ่
คือเขาเหตุกันจังซี่เขาก็เหตุกันจังซี่มึงไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะมึงเหตุจังซี่มึงอย่างนี้เหตุจังไหนมานี่ ฮะ เขาเหตุจังซี่ลูกก็ตั้งสองคอก
เห็นบ่เขาบ่หักหรอกลูก
มาหักกันเหรอเริ่มกันละตีเฮ้ยไปงอบัวกันนะ ยกโทษให้เฮาซะเนาะ ว่างันน่ะมามามาเฮากินน้ำนั่นนี่ อย่าเครียดให้เฮาเด้อว่างันเฮาหยอกเล่นซื่อ
โอ้มึงเล่นแห้งโพด
ง้อบอกกับเจ้าซอยนะ
มึงเล่นแห้งโพดกูเครียดแล้วต้องมาบอกน้ำกูเลย กูถ้าได้เฮ็ดหยังอยู่ก็ใส่ไล่ปักปั๊มกูว่ากูมีเมียน้อย กูแค่อยากออกไปข้างนอกโอ้น้ำคาคอ
เออมาเดี๋ยวเฮาสินั่งเฝ้าดอกโอ้ยข้าก็เฮาคือกัน เฮ้ย ฮ่า
อ้อยคาคอโอ้ยน้ำคาคอ
เศร้าเครียดเนาะ
บ่ ว่ากูมีเมียน้อยเนาะ ปุ้ย
อย่าเครียดเฮานะปึกนะนะดีกัน
บ่ต้องมาเว้า ข้ามหางกูดึงอยู่ บ่ให้กูอธิบายจักคำ
แล้วแต่แม่มึงต่อสันตัวไปตัวมัน